สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองนะคะ จากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้ค่ะมาเยี่ยมชมรถ ฮอนด้า hrv ปี 15 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ เรามาดูรอบตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าเป็น LCD นะคะ ดูกระจังหน้านะคะโฉบสีดำเงินนะคะ เรามาดูในตัวรถกันค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคอนเบาะหนังนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ ดูนะคะ คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำล้วนนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดูนะคะ ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ 589,000 นะคะ ตัวของการเปิดนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังจะกว้างมากนะคะ นี่เราจะมีเบาะพับนะคะสำหรับวางแขนได้นะคะ ค่อนข้างกว้างมากดูภายในตัวนี้จะค่อนข้างดูเรียบโฉบออกดุดันนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมีร่องนะคะ ตัวนี้จะใช้เสียบชาร์จไฟได้นะคะข้างหลังนะคะโลโก้ Honda นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว iVic นะคะ HRV นะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อป้อมเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร 090 นะคะ 9230877 นะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ